นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาค อรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้น ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาค อรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้น ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาค อรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้น พระศาสดา ตรัสพระคาถาเหล่านี้ว่า ผู้คอยจองเวร อยู่ในที่ใด บัณฑิตไม่ควรอยู่ในที่นั้น บุคคลอยู่ในที่มีคนจองเวร เพียงคืนเดียวหรือสองคืน ก็อยู่เป็นทุกข์ บุคคลมีจิตเบา คล้อยไปตามเขาง่ายๆย่อมกระทำกิจของคนจองเวร เพราะเหตุลิงตัวเดียว ถูกเขาทำความฉิบหายให้ทั้งฝูง คนพาลผู้สำคัญตนว่าเป็นบัณฑิต ปกครองหมู่คณะ ตกอยู่ในอำนาจจิตของตนแล้ว พึงนอนตาย เหมือนลิงจ่าฝูงนอนตายอยู่ฉะนั้น อันคนพาลถึงจะมีกำลัง ปกครองหมู่คณะ ไม่ดีเลย เพราะไม่เป็นประโยชน์แก่ญาติทั้งหลาย เหมือนนกกระทาผู้ ตัวไม่เป็นประโยชน์แก่นก ปกครองหมู่คณะทั้งหลายฉะนั้น ส่วนนักปราชญ์มีกำลัง ปกครองหมู่คณะดีมาก เพราะว่าเป็นประโยชน์แก่ญาติทั้งหลาย เหมือนท้าววาสวะ ผู้เป็นประโยชน์แก่เทวดาชั้นดาวดึงส์ทั้งหลายฉะนั้น ผู้ใดพิจารณาเห็นศีล ปัญญาและสุตตะในตน ผู้นั้นย่อมประพฤติประโยชน์ได้ทั้งสองฝ่าย คือทั้งตนและผู้อื่น เพราะฉะนั้นนักปราชญ์ พึงพิจารณาดูตน ดุจดูศีล ปัญญาและสุตตะฉะนั้น พึงบริหารหมู่คณะเถิด หรือจะเป็นผู้อยู่แต่ผู้เดียว ก็พึงเว้นรอบ ดังนี้แหละ ท้ายนี้อาตมาภาพ ก็จะฝากอีกสองสามพระสูตรสุดท้ายกับพวกเรา เพื่อพวกเราได้ทำความเพียรกันให้ยิ่งขึ้นไป เพื่อถึงธรรมที่ยังไม่ถึง เพื่อบรรลุธรรมที่ยังไม่ได้บรรลุเพื่อทำให้แจ้งซึ่งธรรมที่ยังไม่ได้ทำให้แจ้ง ทวินนาหังภิกขเวธัมมานังอุปัญญสิง ภิกษุทั้งหลายเรายังรู้สึกได้อยู่ซึ่งธรรมสองอย่างคือ ยาจะสันตุทิตากุสเลสุธัมเมสุ ความไม่รู้จักอิ่มจักพอในกุศลธรรมทั้งหลาย ยาจะอัปปติวานิตาปทานสมิง ความเป็นผู้ไม่ถอยกลับในการตั้งความเพียร อัปปติวานังสุทาหังภิกขเวปทะหามิ เราย่อมตั้งไว้ซึ่งความเพียรอันไม่ถอยกลับว่า กามังทโจนหารุจะอธิ จาวาสสตุสเรเรอุปสุสตุมังสะโลหิตัง หนังเอ็นกระดูกจักเหลืออยู่ เนื้อและเลือดในสรีระจะเหือดแห้งไปก็ตามที ยันตังพุทธามนะพุทธวุริยนะพุทธปรักขมนะปัตถพัง ประโยชน์ใดอันบุคคลจะพึงลุได้ด้วยกำลังด้วยความเพียรด้วยความบากบั่นของบุรุษณตังอปาปุนิตวาวิสสันทานังพุทเสติ หากยังไม่บรรลุถึงประโยชน์นั้นแล้วจะหยุดความเพียรเสียเป็นไม่มี หันทธานิภิกเวอมันตยามิโว ภิกษุทั้งหลายบัดนี้เราจะเตือนเธอทั้งหลายว่าวยธรรมาสังขารา สังขารทั้งหลายมีความเสื่อมไปเป็นธรรมดา อัปมาเทนะสัมปาเทถะ พวกเธอทั้งหลายจงยังความไม่ประมาทให้ถึงพร้อมเถิด ภิกษุทั้งหลายโยคะกรรมอันเธอพึงกระทำเพื่อให้รู้ว่า นี้ทุกข์นี้เหตุให้เกิดทุกข์นี้ความดับทุกข์นี้ทางดำเนินให้ถึงความดับทุกข์ นิพพานเราได้แสดงแล้ว ทางให้ถึงนิพพานเราก็ได้แสดงแล้วแก่เธอทั้งหลาย กิจใดที่ศาสดาผู้เอ็นดู แสวงหาประโยชน์เกื้อกูลอาศัยความเอ็นดูแล้วจะพึงทำแก่สาวกทั้งหลายกิจนั้นเราได้กระทำแล้วแก่พวกเธอ นั่นโคนไม้นั่นเรือนว่าง พวกเธอจงเพียรเผากิเลสอย่าได้ประมาทอย่าได้เป็นผู้ที่ต้องร้อนใจในภายหลังเลย นี้แหละวาจาเครื่องพร่ำสอนของเราแก่เธอทั้งหลายเอวัง